ปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมีคนพูดแล้ว
ไม่มีนะกองทัพจุดยืน
ยืนยันใช่ไหมคะ
อุดมการณ์เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ
และประชาชน
ประชาชน
เห็นว่าจุดจบของ ลาซาด้า ถูกปิดกั้นถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับจุดจบของเอเจนซี่ก็เหมือนกันจุดจบของนาราก็เหมือนกันคงเป็นตัวแบบสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆนะและก็ต้องใช้ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านกระบวนการบางข้อตกลงผ่านกระบวนการมาได้ ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับแอปพลิเคชันอย่าง ลาซาด้า นะครับจะกลับมาใช้ได้อีกครั้งซึ่งแน่นอนนะส่งผลกระทบอย่างมากที่ผ่านมา ลาซาด้า เขาพยายามอัดโฆษณาในแอปพลิเคชันอื่นๆโดยเฉพาะ YouTube แต่ ในระหว่างนี้เขา down ลงไปถึงแม้จะทำหนังสือไปขอโทษขอเวลาปรับเปลี่ยนขอเวลา 24 ชั่วโมงต่างคนก็แห่ถอนอย่างต่อเนื่องนะครับยกเลิกการเป็นสมาชิกขณะเดียวกันแอปพลิเคชัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ ลาซาด้า นะครับ พอมีการเคลื่อนไหวของ ลาซาด้า ทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศรวมทั้งตำรวจนะครับคำถามที่ตามมาก็คือว่าจะเกิดการรัฐประหารหรือไม่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการส่งสัญญาณเชิงนัยยะทางการเมืองในช่วงเวลานี้
ก็เป็นเรื่องของการกระทำการมันถูกต้องหรือไม่ล่ะ เรารับได้ไหมล่ะ สื่อรับได้ไหม รับไม่ได้กันผมก็รับไม่ได้ ก็กฎหมายเขาว่า
พี่คะเขาห่วงกันว่าในอนาคตถ้ามันเกิดความวุ่นวายเนี่ยกองทัพจะมีจุดยืนเรื่องนี้ยังไงคะ ทางการเมืองมีคนพูดเยอะเลยเรื่อง ถามเดี๋ยวพี่บี้ก็กดอีกปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมีคนพูดแล้ว
ไม่มีนะกองทัพจุดยืน
ยืนยันใช่ไหมคะ
อุดมการณ์เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ
และประชาชน
ประชาชน
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็แสดงความไม่พอใจในขณะที่รัฐมนตรี DES นะครับก็ยืนยันนะครับให้มีการรวบรวมหลักฐานทำการปิดกั้นนะครับลาซาด้า นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นการเคลื่อนไหวของ4เหล่าทัพนะครับไม่ว่าทัพบกทัพเรือทัพอากาศรวมทั้งตำรวจเกี่ยวกับการคว่ำบาตรนะครับลาซาด้าที่ดูหมิ่นเหยียดหยามนะครับที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับมาตรา 112 มาตรา 14 ทั้งพรบคอมพิวเตอร์นะแล้วก็ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งล่าสุดพี่ศรีสุวรรณจรรยา นะครับหลังจากที่ไปยื่นต่อปปท.ปรากฏว่าปปท.นะฮะ ได้เรียกทำการสอบสวนนะพี่ศรีสุวรรณจรรยาทันทีนะครับแล้วก็ทาง DS ก็ยืนยันจะมีการ ดำเนินคดีแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะยื่นทำการปิดกั้น ลาซาด้า ซึ่งมีทั้งหมด 46 URL นะว่าง่ายปิด ลาซาด้า นะครับให้เร็วที่สุดในช่วงเวลาระยะเวลาที่เกิดขึ้นในระหว่างนี้ นะครับเพื่อเป็นการมาตรการตอบโต้นะครับให้สื่อต่างชาติให้เห็นว่ามาตรการเหล่านี้ไม่สามารถมาทำในประเทศไทยได้ ในขณะที่ผู้ก่อเหตุยังคงไม่สำนึกนะครับยังก่อเหตุอย่างต่อเนื่องและยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนั้นน้อยจนเกินไปประเด็นที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์จะเกิดการรัฐประหารหรือไม่และเป็นการส่งสัญญาณว่าเป็นการรัฐประหารจริงหรือไม่จริง ถ้าเข้าใจเชิงหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเราเห็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศนะครับมีการเคลื่อนไหวในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อไหร่นะครับสัญญาณทางการเมืองก็จะตามมาแล้วก็จะเกิดขึ้นผมเรียนหุ้นส่วนฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับในระหว่างนี้ยังไม่มีการรัฐประหารนะครับการเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ตอนนี้เป็นการกระชับอำนาจของกองทัพในระดับหนึ่งนะครับเพื่อแสดงเห็นหน้าไพ่ว่ากองทัพมีท่าทีอย่างไร หลังจากที่ ลาซาด้า นะครับได้มอบให้ เอเจนซี่ไปจ้างนารา แคลบกระเทยจำนวน 35,000 บาทในการทำ วิดีโอขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขายของให้กับ ลาซาด้า แต่ถูกนะฮะกล่าวหานะถูกร้องเรียนถูกเอาผิดตอนนี้ถึงขั้นไปร้องให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินที่มาของเงินร่ำรวยผิดปกติ นะฮะฟอกเงิน นะครับต่อทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยเพิ่มเติมนะฮะจากกลุ่มสปปส.นะครับจึงส่งผลทำให้สถานการณ์ตอนนี้ นะครับเขาก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก DES ก็จะสั่งปิดเนี่ย นะประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตอนนี้นะครับโครงการหลวงโครงการสวนพระองค์ นะครับกองทัพต่างๆมีการเคลื่อนไหว นะกรมราชทัณฑ์ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับเลิกใช้แอปพลิเคชันของ ลาซาด้า กองทัพก็ไม่ให้เข้าค่าย นะครับใครเข้าค่ายก็จะสั่งขับออกจากค่ายภายใน 24 ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในระหว่างนี้แต่สัญญาณทางการเมืองคำถามคือ จะเกิดการรัฐประหารหรือไม่ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เกิดการรัฐประหาร นะครับทำไมอ่ะรู้ได้ไงมันยังไม่เกิดการรัฐประหารในเชิงสถิติการเกิดรัฐประหารเนี่ยนะฮะจะเกิดขึ้นเฉลี่ย10 ปีหนนะครับถ้าจะเกิดอีกครั้งต้องหลังปี2ตั้งแต่ปี 2567 เป็นต้นไปเพราะยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 57 นะครับ 16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคลถ้าว่ากันยาวๆเนี่ยนะครับ ไปดูย้อนหลังไปเฉลี่ย10 ปีหนนะฮะที่จะมีการยึดอำนาจนั่นหมายความว่าตั้งแต่ ปี 2567 เป็นต้นไป นะครับ67 เป็นต้นไปนะโอกาสจะเกิดการรัฐประหารในระหว่างนี้จะเกิดไหมยาก นะครับและที่สำคัญก็คือว่าที่ไม่เกิดการรัฐประหารแน่นอนเนี่ยท่าที ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็แสดงท่าทีชัดเจนนะ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมีการให้ดำเนินการสอบสวนเอาผิดอย่างเร่งด่วนมอบให้ตำรวจเร่งดำเนินการ นะครับแสดงความไม่พอใจถึง2ครั้ง2ครานะครับกับการกระทำของ ลาซาด้า ที่มอบให้เอเจนซี่และก็มอบให้นาราซึ่งเป็นกระเทยเนี่ยมีการทำลักษณะเช่นนี้การเมืองมันสลับซับซ้อนหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆนะครับผมเรียนว่าจุดจบของ ลาซาด้า ถูกปิดกั้นถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับจุดจบของเอเจนซี่ก็เหมือนกันจุดจบของนาราก็เหมือนกันคงเป็นตัวแบบ สำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆนะและก็ต้องใช้ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะผ่านกระบวนการบางข้อตกลงผ่านกระบวนการมาได้ ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับแอปพลิเคชันอย่าง ลาซาด้า นะครับจะกลับมาใช้ได้อีกครั้งซึ่งแน่นอนนะส่งผลกระทบอย่างมากที่ผ่านมา ลาซาด้า เขาพยายามอัดโฆษณาในแอปพลิเคชันอื่นๆโดยเฉพาะ YouTube แต่ ในระหว่างนี้เขา down ลงไปถึงแม้จะทำหนังสือไปขอโทษขอเวลาปรับเปลี่ยนขอเวลา 24 ชั่วโมงต่างคนก็แห่ถอนอย่างต่อเนื่องนะครับยกเลิกการเป็นสมาชิกขณะเดียวกันแอปพลิเคชันคู่แข่งอย่าง Shopee กลับขายดิบขายดีนะครับนี่คือปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายการมองเท่าตามองเห็นนำมาวิเคราะห์ไม่สามารถระบุได้ต้องสังเคราะห์เท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ